สวัสดีครับผมบอลนาโนนะครับฮันแน่กูรู้นะครับว่าน้องๆนะครับที่จะเข้ามาเอาตัวที่2ของพี่ อ่ะไม่ได้ไม่เป็นไรไม่ต้องเสียใจไปน้องตัวที่2ครับกำลังเริ่มแค่นั้นนะครับเหมือนเดิมกติกาง่ายๆกด repost กดแชร์ไม่ต้องเม้นรอบนี้นะครับรอบนี้ขอไม่ต้องเม้นเอาง่ายๆ คือนะครับเดี๋ยวผมตั้งกติกาใหม่ ใครที่อยากได้ตัวที่2นะครับไปเม้นในแอปแดงนะครับเดี๋ยวผมปัดขวาให้แล้วขึ้นช่องนะครับแล้วรอบนี้กติกาใหม่นะครับเดือดกว่าเดิมเดี๋ยวแจกเพชรให้อีก10คนนะครับเม้นยูทข้างบนไว้นะครับเดี๋ยวไปดูกติกาในแอปแดงดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับอ่ะก็คือนี่เลยเรียวๆเลยเดี๋ยวสัมภาษณ์ตัวนี้ก่อนเลยนะครับ นี่เลยหัวคาบุกินะครับมีดคาตานะนะครับก็นี่ประมาณนี้เลยนะครับน้องๆหนูๆที่อยากได้นะครับก็ไปทำตามกติกาที่พี่ตั้งไว้นะครับโอเคป่ะและรอบนี้มีสุ่มแจกอีก10คนนะครับเดี๋ยวไปกติกาตามเลยปะมาดูกันว่าหัวคาบุกิรอบนี้จะเป็นของใคร4รหัสสุดท้ายนะครับเหลือ2รหัสถ้าแจกรอบนี้อ่ะไป let's go มาดูดินะครับก็ดูคลิปนี้ให้จบกติกาง่ายๆเลยตอนนี้ดูอยู่ใช่ไหมนะครับกด Subscribe ให้พี่ก่อนแล้วกดติดตามนะรอบนี้นะครับพี่บอกก่อนนะครับพี่ไม่ได้มาแบบธรรมดานี่เลยคือตัวที่2นะฮะ นะครับหัวคาบุกิกับมีดนะครับคาตาน่า ไฟ แน่อ่ะนี่ครับประมาณนี้เลยนะครับก็นะครับกติการอบนี้พี่จะบอกไว้ก่อนนะครับคือนะครับกดติดตามช่องนี้นะครับดันคนให้กดติดตามพร้อมกันนะครับโอเคป่ะแล้วส่วนนะครับกติกาก็คือมีอยู่ว่ากดติดตามปึ๊บ แล้วก็จะสุ่มแจกเพชร10คนนะครับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับก็เม้นยูตัวเองข้างบนไว้นะครับแล้วเดี๋ยวค่าคนไหนได้นะครับพี่จะเติมให้นะครับโอเคป่ะพี่จะเติมให้แล้วช่วยมาเนี่ยมาเม้นให้พี่ด้วยนะในเนี้ยว่าได้โอเคป่ะครับโอเคไหมนี่เลยสำหรับคาบูโตะเฮ้ยคาบูกิ <laughs> นี่ครับตัวที่2นะครับสำหรับน้องๆนะครับก็พี่เห็นใจนะครับเดี๋ยวพี่อธิบายให้ฟังก่อนก็คือเข้าใจแหละคือเข้าใจทุกคนว่าอยากได้ครับตัวแรกพี่แจกไปแล้วนะก็คือมันมีน้องได้จริงๆก็คือให้เขาไปนะครับแต่นี่คือตัวที่2ตัวนี้ชื่อบอลนาโนครับนี่เลยมีเพชรอยู่200นะครับตัวนี้นะครับก็นั่นแหละถ้ารอบนี้ใครไม่ได้รหัสไม่เป็นไรครับเม้น account ตัวเองไว้นะครับก็บอกด้วยว่าอยากได้เพราะอะไรนะครับและอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ให้พี่ด้วยนะครับก็เดี๋ยวพี่สุ่มแจกให้10คนนะครับโอเคปะสำหรับรางวัลปลอบใจแล้วกันไม่รู้ว่าจะได้น้อยได้เยอะนะก็พี่ยังรับปากไม่ได้นะครับก็เดี๋ยวพี่จะให้สัก10คนนะครับที่ว่าได้เพชรกันไปนะครับก็เดี๋ยวตัวนี้ไม่รู้จะเป็นของใครนะครับอยากได้เพราะอะไรเม้นไว้เลยพี่จะได้ไปรู้นะครับว่าเม้นอะไรไว้บ้างนะครับเหมือนเดิมคัดดูว่าใครอยากได้นะครับรอบที่แล้วนะครับน้องอยากได้เพราะว่าน้องแบบ พูดเกี่ยวกับเรื่องทำงานครับก็พี่ก็เลยให้ไปนะครับอ่ะก็ตัว2ครับจัดไปครับนี่เลยเซตนี้นะครับเหลืออีก4ตอนนี้มี4รหัสใช่ไหมแจกไปแล้ว2แค่ตัวนี้ออกไปเหลือ2ครับอ่ะเหลือ2รหัสสุดท้ายไม่เป็นไรครับก็เดี๋ยวพี่จะพยายามแจกนะครับก็เดี๋ยวถ้าวันไหนพี่กลับมาเล่นพี่ก็ค่อยไปหาล่าซื้อมาใหม่แล้วกันนะก็เดี๋ยวพี่แจกให้สำหรับน้องๆ FC ทุกคนนะครับที่เป็นที่รักของพี่ก็พี่จัดให้ครับตัวนี้ตัวที่2 จัดไปครับกติกาง่ายๆ คือทวนอีกหนึ่งทีนะ กด Subscribe ช่องนี้นะครับ แล้วกดติดตามช่องนี้ให้ด้วย ให้ครบหมื่นพร้อมกันนะครับ โอเคปะแล้วก็เม้นยูทข้างบนตัวเองไว้ อยากได้เพราะอะไรพิมพ์ขึ้นมาให้หมดนะครับ ก็เดี๋ยวพี่จะคัดรอบนี้เลือกจากแอปแดงรอบนี้นะครับ โอเคทุกคนปะเดี๋ยวเราเจอกันว่าใครจะได้ พี่ทักไปหาใคร น้องจะได้เพชรหรือน้องจะได้รหัสไป <laughs> เจอกัน